เอาล่ะคนดูวันนี้เนี่ยผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำเว้ยคนดูครับร้านลาวาบักตอนนี้นะครับผมภูเขาไฟเขาระเบิดอีกครั้งแล้วเว้ย rate 7เนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มจะจัดเลยก็ว่าได้นะและเว็บเขาเนี่ยนะครับผมมีบริการขายบัตรต่างๆด้วยนะบัตรกินหน้าเชลหรือว่าอะไรต่างๆก็เข้ามาดูได้นะครับผมและรับเติมเพชร Free Fire ด้วยนะครับผมหรือว่าโค้ดต่างๆก็มีขายด้วยนะคนดูครับโอเคลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มจะจัดนะคนดูอย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับผม ขอเก๊กหน่อยขอเก๊กหน่อยเยสอย่างเฟี้ยวเลยว่ะโอเคนะครับขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยละกันนะครับผมก็วันนี้เนี่ยอยู่ผมเหมือนเดิมนะครับ KINGNONKD เนี่ยนะครับผมซึ่งในวันนี้เนี่ยมีคนค่อนข้างจะขอกันมาเยอะมากๆเลยว่าพี่ครับสอนฟาร์มค่า mastery หน่อยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะสอนวิธีการเอาขาไฟหรือว่าขาไฟ V2 ให้เร็วที่สุดนะและแบบว่าเฮ้ยพี่อ้นครับมันทำยังไงแต่คลิปนี้ผมบอกเลยว่าต้องใช้ Robux นะครับผมหรือว่าใครอยากจะดูพร้อมพี่ก็ได้นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะทำให้ดูเลยว่าวิธีการฟาร์ม Black Red ที่เร็วที่สุดทำแบบไหนนะครับผมโอเคอย่าลืมนะครับผมกดไลค์ and กดแชร์ and กด Subscribe ด้วยผมด้วยกันนะครับคลิปนี้ลงทุนก็อย่าลืมไปซื้อเสื้อผมด้วยและอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เยอะด้วยกดแชร์ด้วยอยากให้ผมทำคลิปสอนอะไรคอมเมนต์กันมาเยอะๆด้วยละกันนะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครถูกใจเดี๋ยวยังไงนะครับผมก็กดใจให้แล้วก็แบบว่ากดใจให้หมดแหละคนดูครับแต่ก็คอมเมนต์กันมาเหอะนะครับผมโอเคใครพร้อมแล้วนะครับผมที่ทำการไปปั๊มค่า mastery ทุกค่า mastery เลยนะคนดูครับผมบอกก่อนนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับผม let's go ไปดูกันเลยครับผม
I guess I'm just a selfish ghost.
โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกก่อนละกันเนาะสำหรับ Black Red เนี่ยนะครับผมหรือว่าผู้เล่นใหม่ๆล่าสุดเลยเนี่ยนะครับอาจจะไม่รู้ว่า Black Red ซื้อที่ไหนนะครับผมก็ซื้อตรงที่เกาะบาร์กี้เนี่ยนะครับผมซึ่งมาตรงนี้เลยนะคนดูหลังจากนั้นเราเจอซันจิเองหลังจากนั้นก็ทำการซื้อเลยนะครับผมแต่อันนี้เนี่ยผมซื้อมาแล้วเนาะค่า mastery ผมก็อยู่ที่300เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็ต้องทำการฟาร์มใช่ไหมจนถึง600หรือว่า max เนี่ยนะครับผมเพื่อที่จะทำการเป็น Black Red V2 เนี่ยนะครับผมนะคนดูโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมทำการไปโลกใหม่และเดี๋ยวเราเจอกันนะครับผมตรงที่เกาะใหม่เลยนั่นเองนะจ๊ะโอเค let's go ไปเดี๋ยวเราทำการกลับโลกใหม่ก่อนดีกว่านะครับผมมาโลกเก่าเบื่อละไปโลกใหม่ดีกว่าโอเคนะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ใน ปราสาทแล้วเรียบร้อยนะครับผมแล้วเรามาอยู่ในโลกใหม่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมทุกคนเข้าไปเช็คในเซิร์ฟตัวของทุกคนก่อนนะคือต้องไปเช็คก่อนนี่นะครับผมหนึ่งเลยครับปีนขึ้นไปข้างบนนี้ อันนี้สำหรับคนที่เลเวลค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับผมแล้วก็สามารถรับ quest ก่อนรับ quest ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครเวลเยอะนะครับผมรับ quest ได้นะครับผมตรงนี้ ขอรับ quest ก่อนละกันเนาะเป็น quest อันสุดท้ายเลยนะครับผมนี่ ก็คือเป็น quest บอสนั่นเองนะครับผมซึ่งผมจะทำการมาฆ่าบอสในวันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราซื้อ Robux ด้วยมันจะมีทั้งหมด2วิธีนั่นเองนะครับวิธีคนรวยกับวิธีคนจนนะคนดูที่ผมไม่ได้ด่าใครจนนะคือสำหรับคนที่ไม่อยากเติม Robux ดีกว่าอยากเล่นชิวๆในประมาณนี้ด้วยกันแต่ก่อนแรกเนี่ยผมจะสอนวิธีการแบบว่าคนรวยก่อนดีกว่าแบบพวกรวยๆเลยนะครับเขาทำกันยังไงและเขาเล่นกันยังไงให้ mastery เนี่ยได้เร็วนี่นะครับผม เดี๋ยวลองเลยกันนะครับผมนี่เปิดมาก็คือเรามาสู้กับบอสตัวใหม่เลยนะคนดูมาเดี๋ยวจะทำการเล่นให้คนดูเลยกันครับเนี่ย คือเราสู้ไปเลยครับ คลิปนี้ผมอาจจะไม่ฟาร์มจนถึง600ทุกคนได้ดูนะครับผมแต่ผมบอกก่อนเลยว่าวันเดียวได้เลยนะครับผมแอดมินผมนี้ทำแค่วันเดียวนะก็คือแอดมินของร้าน FDC Shop หรือว่า Lava Bank เองนะครับผมวันเดียวเขาได้ stat ของพวก มังกรหรือว่าพวกไอเนี่ยนะครับผม Black Red V2 ในวันเดียวได้เลยนะครับผมนะค่อนข้างจะโหดมากๆเลยเนาะ เดี๋ยวผมก็ทำได้นะจริงๆอ่ะแต่ว่าเราต้องรวย Robux แอดมินเขาบอกว่าเสียไปประมาณ 20,000 Robux นะครับผมถ้าเกิดว่าทำทั้งหมดนะถ้าเกิดทำทั้งผลทั้งไรเนี่ยนะครับผมนะคนดู โอ้โหได้ key มาด้วยซื้อเลยนะครับผมนี่นะครับผม50 Robux นะโอเคเรียบร้อยเปไปเลยครับนี่เรียบร้อยแล้วทำการสู้ต่อเลยนะครับแต่เอาจริงๆเนี่ยเราอย่างงกก็ได้นะเราให้เพื่อนเนี่ยมาเก็บค่า mastery ด้วยสัก 2-3 คนก็ได้นะครับผมแต่อย่าเอามาเยอะไม่งั้นมันจะ bug นะครับผมอันนี้คือผมขอเตือนไว้ก่อนเนาะ โอ้ skill ไม่กดอ่ะเอ้าเกม เนี่ยคอมผมมันเป็นอะไรวะทำไมกระจอกขนาดนี้ ซึ่งคอมกูกระจอกขึ้นหรือเปล่าวะไม่รู้นะแต่ผมเล่น Roblox แม่ง lag เว้ยคนดูเกมอื่นเฉยๆนะ นี่ไง นี่ไงนี่ไง นะประมาณนี้นะครับผมเราก็ยิงไปเดี๋ยวผมทำการขอกอเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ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 เรียบร้อย easy ได้ candy มา9อันโอ้ยบาเอ้ยโอเค เรียบร้อยทำการมา กดตรงนี้ต่อรับ quest ต่อแล้วก็ขึ้นไปต่อนะจ๊ะโอเค ลุยต่อครับผมทำการเสกมาเลยครับผมเสกบอสมาเลยนะอันนี้คือการปั๊ม mastery ที่ค่อนข้างที่จะเปลืองไหมส่วนตัวผมคิดเปลืองนะ แต่ก็ต้องทำนะครับผม แต่ก็ต้องทำ เพราะอะไรงั้นหรอเพราะคนดูนะครับมาเดี๋ยวผมทำการสู้ไปเรื่อยๆนะคนดูจนกว่าค่า mastery ผมเนี่ย จะได้พอสมควรนะ นี่ แต่ผมคิดว่ามันเปลืองมากนะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยครับยิ่งเราเนี่ยนะครับผมถึงเวลที่สูงแล้วเนี่ยนะครับผมเราก็จะค่อนข้างจะฟาร์มยากขึ้นกว่าเดิม มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแย่มากๆนะครับผมสำหรับผลปีศาจหรือว่า ขาดำนะครับผมเพราะว่ายิ่ง mastery เยอะเนี่ยเราก็จะได้ mastery น้อยมากๆนะครับผม อย่างเช่นผมนั่นเองนะครับผมตอนนี้ ได้น้อยแน่ๆคนดู โอ้ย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 กูตาย กูตายแน่นอน นี่ไง นี่ไงโอ้โหบั๊ก กูอย่างชอบเลยปราสาทเอลซ่า ก็มาดิครับ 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 นี่ไง นี่นี่นี่แล้วก็ นี่ combo เป้งหนึ่งที โอ้คนดูผมจะตาย จะตายยังผมกลัวมันตายมากโอ้กูตายเอง ทำไมมันฆ่าผมได้ผมกระจอกไงครับคนดู โอเคขออีกตัวหนึ่งแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีที่2เลยได้นะครับผมวิธีการปั๊ม mastery นะอันนี้คือเร็วที่สุดแล้วนะครับผมคนดูอาจจะเห็นมันเฮ้ยพี่นะครับแม่นเร็วตรงไหนมันก็ช้านี่หว่าจริงๆมันเร็วที่สุดแล้วเนี่ยครับผมที่จะทำได้นะคนดูนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดว่าอยาก จะได้แบบเดี๋ยวผมจะทำการสอนสายฟรีเนาะนี่คือสายเติมไงก็คือจะสู้กับบอสเลยเนี่ยนะครับผมหรืออย่างหนึ่งนะครับผมตีโรงงานนะครับผมนะคนดูครับจะมีหลายอย่างมากตีโรงงานตีบอสทั้งหมดใน map ก็ได้คือเราเนี่ยไปล่าแบบทั้งหมดใน map ก็ได้นะครับผมแบบเนี้ยถ้าแบบตัวเดียวเนี่ยมันจะเปลืองแต่ก็ ตัวอื่นมันก็ได้น้อยคนดูนะผมเข้าใจไหมก็เลยแบบ <laughs> นั่นแหละผมแนะนำให้ตีโรงงานแล้วก็ตีบอสนี้แค่นี้ก็พอนะครับผมนะเพราะว่าตีโรงงานเนี่ยจะได้เยอะมากๆนะครับโอเคเนาะเผื่อใครที่แบบงงๆนะครับผมว่าเฮ้ยพี่ครับแล้วก็โรงงานละพี่อะไรประมาณนี้โอเคเรียบร้อยนะครับผมนี่ก็ได้มาแล้วนะครับผม312 mastery นะครับเอาล่ะคนดูครับผมอันนี้คือสายฟรีนะครับอันนี้เราไม่ได้เติมเลยเนาะก็คือการสู้กับพวก monster ที่อยู่ข้างล่างนั่นเองโอเคครับเดี๋ยวผมจะลอง ตรงนี้ก่อนละกันเนาะสำหรับตรงนี้นะครับเราก็ง่ายๆนะครับผมก็คือให้เราเนี่ย แต่ว่าผมแนะนำนะครับถ้าเกิดว่าจะตรงนี้เนี่ยให้เราไปซื้อผล พระมาก่อนนะครับผมซื้อผลพระมาก่อนนะ เดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนให้ละกันนะผมโอเคผมขอทดสอบอันนี้ก่อนละกันเนาะเดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนผลให้ดูนะครับผมว่ามันฟาร์มยังไงเผื่อบางคนไม่เข้าใจนะครับผมโอเค ผมขอฟาร์มชุดนี้ก่อนละกัน โอเคเรียบร้อยนะครับคนดูครับเดี๋ยวผมทำการไปเปลี่ยนผลกลายเป็นผลพระก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่เนาะเอาล่ะคนดูครับผมตอนนี้ผมก็ทำการเอาผลพระมาแล้วนะคนดูโอเคนะผมเดี๋ยวทำการแปลงร่างกลายเป็นไททันก่อนดีกว่านะครับนี่แล้วเราก็จะมีเลือดเพิ่มเลยนะแต่ว่าผมไม่ได้อัพนั่นเองโอเคผมอัพ stat ประมาณนี้นะครับผมเพื่อที่จะฟาร์มได้เร็วขึ้นทำไมถึงใช้ผลพระนะครับหนึ่งเลยครับผมนี่อันนี้คือสายฟรีนะผมแนะนำเลยนี่คนดูเห็นปะคือระยะการตีของพวก monster เนี่ยมันจะอยู่ไกลนะครับผม งงไหมคือแบบเนี้ย นะผมเนี่ยคุณดูเห็นปะ แต่ว่าเราก็โดน skill ดาบ skill เลยนะ คือแบบมันดีนะผมมันดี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 ตรงนี้นะครับหรือว่าเราทำการใช้ดาบช่วย combo นะผมหรือว่าทำ damage ก็ได้นี่แล้วก็ทำการเปลี่ยนนะผมนี่ตีต่อไปเลยปึ๊บปั๊บแบบเนี้ยชิวๆนะครับผมไม่ต้องห่วงแบบนี้ก็ได้โอ้นี่ไงกูไม่ต้องนะคุณดูตีธรรมดาดีกว่าโอเคตีธรรมดาดีกว่านะครับกูจะตาย เฮ้ย นี่ไงนี่ไง มาดิครับ โอ้ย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 จะตาย จะตายเอานะครับนี่คุณดูแล้วก็ตีอย่างเงี้ย แค่นี้นะครับผมแล้วได้ candy ด้วยนี่โอเค mastery ก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือแบบชิวๆธรรมดาแบบชิวๆเลยสำหรับสายฟรีนะครับอันนี้คือผมแนะนำนะก็คือแบบใช้ได้เลยนะครับผมนี่ประมาณนี้นะจ๊ะมาเดี๋ยวผมฟาร์มต่อเลยฝั่งนี้เผื่อใครที่แบบเฮ้ยเพื่อนครับมันได้จริงเหรอมันได้จริงนะครับนี่ก็คือการปั๊มค่า mastery ที่เร็วที่สุดที่ผมคิดว่ามันเร็วที่สุดแล้วแหละนะครับผมคือไม่ต้องเถียงอ่ะมันเร็วที่สุดแล้วนะครับผมในตอนนี้นะครับผมก็คือการปั๊มแบบนี้นั่นเอง โอเคนะครับ เนี่ย มาเดี๋ยวทำการขอใช้โยรูหน่อย เพื่อที่จะได้ฟาร์มเร็วขึ้น เนี่ยระวังด้วยนะคนดูต้องตีเบาๆนะครับผมเนี่ยต้องเล่นเบาๆหน่อย ชึบชึบต้องแบบมี step ด้วยนะครับใครที่แบบเฮ้ยพี่ครับต้องมี step ไหมมีนะต้องมีนี่ไงกูว่าละตายไปหนึ่งตัว ฟรีๆเลยนะครับผมคนดูเมื่อกี้มา โอ้ยโอ้ยโอ้ยฝั่งนี้ เฮ้ยทำไมฝั่งนี้กูตายวะหรือว่าผมต้อง up อะไรอย่างงี้หรือเปล่าวะ up ปะเราต้อง up ปะ up ค่าอันนี้ก่อนนะรับ up หน่อย up หน่อย เผื่อที่จะมันจะได้เสริมนะคนดูเพราะว่า ผลพระมันจะได้เสริมหน่อยไหม คือผลพระมันต้องบวกผลด้วยดินะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ต้องฟาร์มให้มันดีๆอ่ะคนดูอย่าลกลักอ่ะนะครับผม เอาเดี๋ยวนะ กูตีไม่เข้าอ๋อลืมเปิดฮาคีปะหำเอ้ยก็ว่าตีไม่เข้าโอเค เรียบร้อยนะครับนี่คนดูครับตีแบบนี้ไปเลยนะครับผมเดี๋ยวทำการล่อฝั่งนี้เนาะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคมาดิครับ มา ตามมาผมนี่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 ขอฟาร์มอีกเซตหนึ่งนะคนดูอีกเซตนี้เราก็พอก่อนเนาะ โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมประมาณนี้นะคนดูก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้นะครับผมสำหรับคนที่อยากฟาร์มค่า mastery เอาง่ายๆนะครับผมมีแค่ผลพาก็น่าจะชิลแล้วแหละนะครับผมนี่ มันมีฮาคิไอ้แก่มันแรงโอ้โอเคคุณดูครับเขาบอกว่ามันมีฮาคินะครับผมไอ้ตัวพวกเนี้ยมันมีฮาคิมันเลยแรงนะครับผม ก็ต้องระวังด้วยแล้วกันเนาะหรือว่าจับผลพระก็ได้นะผมเอาง่ายคือก็ลองเอาอัพดูแล้วกันนะครับผมให้เลือดของเรามีเยอะก็ได้นะครับผมซึ่งตัวผมเนี่ยไม่ได้อัพพาร์นี่นะครับผมก็เลยดูกระจอกงอกง่อยนะครับ โอเคขอฟาร์มอีกเซตหนึ่งแล้วกัน ฟาร์มมันมากนะคนดูมันก็ฟาร์มมันพอสมควรเลยนะ เกมนี้มันให้อะไรหลาย ๆ อย่างนะเช่นแบบการอดทนในการฟาร์มมันอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยคนดู ชิวๆนี่เลย นี่นะครับผม อ่ะ ผมก็แนะนำเนาะได้ประมาณนี้แหละนะครับผมคนดูครับอุ้ยเฮ้ยขาไฟยักษ์ขาไฟยักษ์เฟี้ยวว่ะ โอ้โหขาไฟกูไม่ถึง อาชึบ โอ้กูอย่างชอบเลยว่ะ โอเคคนดูครับสำหรับคลิปนี้ถ้าหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์โอ้ยโอเคนะครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีน้องๆเนี่ยคอมเมนต์กันมาบอกว่าให้เราเนี่ยฟาร์มฝั่งนี้ดีกว่านะไม่ต้องไปฟาร์มฝั่งนู้นนะเพราะว่าฝั่งนู้นมีฮาคีที่แรงกว่านะครับผมก็แนะนำให้มาฟาร์มฝั่งนี้เนี่ยนะครับผมสำหรับขาไฟนี่ผมจนตันได้เลยนะครับผมไม่ต้องห่วงกับการโดนแกงโดนฆ่าอะไรเนาะถ้าเกิดว่าเองเนี่ยไซเซิร์ฟวีเฮ้ยเดี๋ยวนะไซเซิร์ฟวีใช้เซิร์ฟวีนะครับผม นะผมไม่ต้องห่วงเลยเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ทำการขอตัวทำการไปฟาร์มก่อนดีกว่าเนาะอย่าลืมกดไลค์นะครับผม and กดแชร์ and กด Subscribe ให้ผมด้วยละกันเนาะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวลองติดตามรับชมกันได้เลยนะจ๊ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับคิงนอนขอตัวลาไปก่อนละกันโอเคใครอยากให้ผมสอนอะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยละกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผม see you ผม bye bye ครับผมโอเค let's go bye bye ครับ
Getting older.